ไหนอะ
เอาภาพใช่ไหม
ทำยังไงดีเนี่ย คราวนี้ YouTube ก็ต้องรอโหลด
ใช่ครับ ตัวสิ่ง
ได้ไหม
แป๊บนึง
ไม่ได้อีกไม่ได้อีก เอาไว้วันจันทร์ใช่ไหมคุณผู้ชมจะด่าผมไหมอ่ะเพื่อจะได้คุย คุณพุทธเล่าไปเลยไม่งั้นโดนด่าอ่ะเล่าเลยก็ได้อ่ะ นี่คือล่าสุดเอางี้ ผมไม่ได้บอกถึงใครนะ เราเขียนซะอย่างนี้เลย เลขบอกไม่โอเคเอาตรงนี้เอาแค่ตรงนี้ ผมให้คุณผู้ชมดูนี้ ดูนี้ท่านเห็นอันนี้ไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือเอกสารโรงพยาบาล เอกสารโรงพยาบาล เป็นเอกสารที่ในทีวีเราก็ไม่ได้เล่านะและย้ำนะผมไม่ได้หมายถึงใครทั้งนั้นนะแค่ให้ดูว่าใครไปทำเอกสารอันนี้ เราก็ไม่รู้แต่ว่าตัวพี่บีเขาบอกว่า มันมีใครบางคนส่งเอกสารตัวนี้มาให้ เห็นนะ และปรากฏว่าใส่ชื่อคุณหมอด้วย คุณหมอท่านนี้คุณผู้ชมฮะ ชื่อว่าคุณหมอฉัตรชัย
ใช่ฮะ
อันนี้เอ่ยชื่อได้นะฮะว่าคุณหมอฉัตรชัย ดูลายเซ็นอีกอันหนึ่ง
อ่า
คุณผู้ชมครับ แล้วในเอกสารตัวนี้ อันนึงนะ อุมาจะส่งอะไรมาเนี่ยตอนเนี้ยฮะ ไม่รู้เรื่องโทษนะเนี่ยหงุดหงิดตอนออกอากาศมาหงุดหงิดกับกำลังไลฟ์สดอีกนะมันส่งข้อมูลมาในมือถือแล้วมันก็ดีดอีก ไม่รู้เรื่องเลยเขากำลังออกอากาศอยู่แม่คุณผู้ชมฮะ คือ ประเด็นคือเมื่อกี้เห็นโรงพยาบาลใช่ไหมผมเอ่ยชื่อได้เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่เกี่ยวข้อง
ครับ
โรงพยาบาลอะไรนะ
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดีคือเรื่องนี้ที่กำลังเล่าให้ฟังเพราะผมบอกเฮ้ยมันไม่ปกติแล้ว มันไม่ปกติตรงที่ว่าเหตุการณ์นี้มีคนสร้างหลักฐานเท็จหรือไม่ แล้วกล้าปลอมชื่อโรงพยาบาลกล้าปลอมชื่อคุณหมอคุณหมอท่านนี้มีตัวตนจริงนะครับชื่อว่าคุณหมอชัดชัยวันนี้ทีมข่าวไปเจอคุณหมอมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราส่งเอกสารทั้งหมดให้คุณหมอดูเชื่อไหมครับว่าคุณหมอ เราคุยกับใครครับวันนี้นักข่าวใครนะ
หยกครับ
ยกอยู่ไหมออกสายโทรศัพท์เอามือถือคนอื่นโทรศัพท์เข้ามาภาพจะได้ไม่เสียหายคุณผู้ชมดูนี่นะฮะ
น้องหยก
นี่ ปรากฏคุณหมอบอกกับพวกเราเลยว่าผมโดนปลอมแปลงลายเซ็น คุณหมอมีตัวตนจริงนะฮะ และโรงพยาบาลอะไรนะไอ้
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดี แล้วเอาหัวโลโก้โรงพยาบาลเอาชื่อคุณหมอแต่นี่คุณหมอยืนยันกับช่อง8คุณหมอบอกผมโดนปลอมลายเซ็นคุณผู้ชมฮะ เราก็เลยมานั่งนึกว่าเฮ้ยนี่มันมาขนาดนี้เลยเหรอ กับเรื่องเรื่องหนึ่งไม่เอ่ยชื่อว่าใครทั้งสิ้น แต่กำลังจะบอกว่าครั้งนี้หมอ บอกว่ามีผู้ชายมาปรึกษาคนหนึ่งบอกว่าเหมือนกับโดนเหมือนกับประมาณว่าจะเรียกเงินว่าตั้งครรภ์แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาเอกสารนี้ให้คุณหมอฉัตรชัยดู ปรากฏเอาไอเด้งแล้วปรากฏว่าคุณหมอดูเสร็จคุณผู้ชมครับ เขาใส่เลขผู้ป่วยด้วยนะฮะ ในเลขผู้ป่วยเนี่ยปรากฏว่า ดูนะฮะเห็นใช่ไหม เลขผู้ป่วยเลขนี้ ไม่มีอยู่ในสารระบบฮะ ของโรงพยาบาล ไม่มีชื่อคุณหมอมีตัวตนจริงๆมีจริงๆนะฮะคุณหมอมีตัวตนและนักข่าวไปนั่งคุยกับหมอจริงๆน้องหยกใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะหยกอยู่ในสายผมเปิดอย่างนี้แล้วกันนะหยก อยู่นะได้ยินเสียงพี่ไหมหยก
ค่ะ ได้ยินค่ะพี่พุทธ
หยกวันนี้เจอคุณหมอใช่ไหมหยก
ใช่ค่ะวันนี้ไปเจอกับคุณหมอ
หยกไม่ต้องเอ่ยชื่อใครทั้งนั้นนะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงหยกแป๊บนึงจ้ะหยกไม่ต้องเอ่ยชื่อทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือกระทงกระเทยตุ๊ดดี้ทอมอะไรพวกนี้ห้ามเอ่ยนะ หยกเข้าใจนะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
เรากำลังจะบอกว่าเราไปคุยกับหมอแล้วเรากำลังจะถามคุณหมอตัวจริงเสียงจริงว่าเอกสารตัวนี้หยกตอบพี่ทีละคำคุณหมอยืนยันว่าถูกทำเท็จขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่พุทธถูกดัดแปลงขึ้นมาค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงน้องหยกไหมฮะน้องหยกเป็นนักข่าวช่อง8นะได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยขอคำตอบหน่อยนะฮะ ได้ยินไหมเนี่ย นี่ ไม่เป็นไรไม่ต้องหันก็ได้
ครับ เอ้า
ได้ยินไหมดับไปแล้วเหรอ
ยังครับ
ตัวหนังสือกลับด้านไม่เป็นไรตัวหนังสือกลับด้านก็ช่างมันคุณผู้ชมฮะหลักฐานมันชัดฮะเห็นแบบกลับด้านก็ไม่เป็นไรกลับด้านก็กลับด้านหยกได้คุยกับหมอมาแล้วถูกไหมจ๊ะหยก
ใช่ค่ะได้คุยมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่พุทธ
คุณหมอเล่าว่ายังไงว่ามีคนมาตรวจหรือยังไงอันนี้พี่ถามใหม่หยกแป๊บหนึ่งนะช้าๆหยกอย่าเอ่ยชื่อใครนะ มันมีผู้หญิงปริศนาเคยมาตรวจที่โรงพยาบาลไหมครับหยก
ค่ะ ผู้หญิงปริศนามาตรวจไม่มีค่ะถ้าเกิดว่ายึดจากเอกสารตัวนี้นะคะ
คุณหมอไม่เคยเจอผู้หญิงอ้วนๆเลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
มีคนบอกเสียงเบาเบาหรือเปล่า ไม่ได้ยิน เอ้ยปิดนอนเถอะ <laughs> พอแล้วไม่คุยแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหากันแล้วเนี่ยเอางี้เดี๋ยวสรุป มันเปิดสุดยังวะเนี่ยโทรศัพท์
สุดแล้วครับเนี่ย
สุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เอาผมสรุปให้ได้ยินพอละไม่ได้ยินก็โทษนะอย่าโกรธนะมือใหม่ไลฟ์วันนี้วันที่2โดนปิดไปทุกช่องแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงละ เอาใหม่ มีผู้หญิงอ้วนๆมาหาหมอไหมหยก
ไม่มีค่ะพี่พุทธ
แล้วเอกสารใบนี้หมอเคยเห็นจากใครครับหยก
หมอเคยเห็นจากผู้ชายคนหนึ่งค่ะ มีการนำมาปรึกษาว่าเป็นเอกสารจริงเท็จยังไงขอให้มีการตรวจสอบค่ะพี่พุทธ
มีผู้ชายคนหนึ่งเอาเอกสารใบนี้ มาให้คุณหมอดูถูกไหมหยก
ใช่ค่ะ
ผู้ชายคนนี้มาปรึกษาว่ายังไงครับหยก
อยากจะขอให้ตรวจสอบค่ะว่าเอกสารฉบับนี้ค่ะ จริงหรือว่าเท็จยังไงบ้างค่ะ
แล้วคุณหมอก็เลยยืนยันว่าเมื่อคุณหมอเห็นเอกสารชื่อคุณหมอ คุณหมอยืนยันว่าจริงหรือเท็จครับหยกครับ
ค่ะ เท็จแน่นอนค่ะพี่พุทธ
ทำไมถึงเท็จหยก
อันดับแรกเลยคือโรงพยาบาลนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกชนค่ะพี่พุทธ ซึ่งโรงพยาบาลเอกชนจะไม่รับตรวจความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาพ่อแม่ลูกเขาไม่รับตรวจค่ะ ต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นถึงจะรับตรวจค่ะ
คือมันมีคนคนหนึ่งเอาเอกสารนี้ไปอ้างกับผู้ชาย ว่าตัวเองเนี่ยตั้งครรภ์ไม่เอ่ยชื่อใครด้วยนะ แล้วประเด็นคือมีการระบุชื่อหมอ
ครับ
มีการระบุชื่อโรงพยาบาลคือ
วิภาวดีครับ
โรงพยาบาลวิภาวดีดูด้วยนะครับอันนี้ฝากโรงพยาบาลวิภาวดีนะผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีลูกน้องของโรงพยาบาลวิภาวดีต้องมาฟังผมมีคนกำลังทำให้โรงพยาบาลท่านเนี่ยอาจจะเกิดเรื่องขึ้นเพราะนั้นถ้าโรงพยาบาลวิภาวดีอยู่ๆผมยืนยันวิภาวดีเขาไม่รู้เรื่องเลยมีคนกำลังปลอมเรื่องพวกนี้ขึ้นมาทั้งหมดด้วยการทำเอกสารฉบับนี้ขึ้นมาแล้วน้องหยกไปเจอคุณหมอคุณหมอก็เลยยืนยันว่าที่นี่ไม่ได้ตรวจเรื่องของความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกถูกไหมจ๊ะหยก
ใช่ค่ะพี่พุทธ
ต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นถูกไหมจ๊ะหยก
ใช่ค่ะเขายืนยันว่าต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐเท่านั้นค่ะ ถึงสามารถตรวจได้
แล้วผู้ชายที่เอาเอกสารอันนี้มาให้คุณหมอเนี่ยผู้ชายคนนี้ต้องเอามาให้หมอดูเพราะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผู้ชายคนนี้หยก
เขาบอกว่ามีผู้หญิงนำเอกสารใบนี้ไปยื่นให้กับเขาและบอกว่าตัวของผู้ชายเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นพ่อในลูกพ่อใน
ลูกที่อยู่ในท้อง
ลูกในครรภ์เขาค่ะ เขาก็เลยขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนถึงจะยืนยันว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อยังไง
อ๋อเข้าใจแล้วคือผู้ชายคนนี้เดือดร้อนเพราะมีผู้หญิงมาอ้างว่าท้อง
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เอาเอกสารจากโรงพยาบาล
วิภาวดีครับ
วิภาวดีมาอ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ชายรับเอกสารก็เลยมายังโรงพยาบาลวิภาวดีมาหาคุณหมอดันบังเอิญว่าหมอมีตัวตนจริง
อืม
แต่หมอบอกผมไม่ได้ตรวจคนนี้เพราะเลขสารระบบมันไม่มีเอาละสิฮะ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่าที่นี่ไม่ได้ตรวจความสัมพันธ์พ่อแม่ลูกด้วย
ครับ
ตอนนั้นหมอแนะนำผู้ชายที่เอาเอกสารใบนี้มายังไงครับหยก
คุณหมอบอกว่าผู้ชายเขาบอกว่าอ๋อครับเข้าใจแล้วครับเดี๋ยวผมไปจัดการต่อเองแค่นั้นเลยค่ะพี่พุทธ
เพราะฉะนั้นวันนี้หยกเจอคุณหมอเลยถูกไหม
ใช่ค่ะไปเจอคุณหมอตัวเป็นๆเลยค่ะ
หยกไม่ต้องเอ่ยชื่อนะจ๊ะ ห้ามเอ่ยชื่อใครนะจ๊ะ
ค่ะ
พี่กำลังถามว่าคุณหมอเขาทราบข่าวเรื่องบางเรื่องไหมจ๊ะหยก
ค่ะ ตัวคุณหมอเองอ่ะไม่ได้ทราบค่ะแต่ว่าพยาบาลที่ว่าอยู่ด้วยวันนี้เขาทราบเรื่องด้วยค่ะพี่พุทธ
อ๋อ พยาบาลก็เลยเล่าให้คุณหมอฟังใช่ไหมว่ามันมีเรื่องเหมือนกับเอกสารโดนปลอมและของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าวันนี้พอเอกสารออกมาลายเซ็นก็ไม่ใช่ของหมอใช่ไหมหมอเซ็นอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณหมอบอกว่าลายเซ็นนี้ไม่ใช่ลายเซ็นคุณหมอ แล้วก็ไม่เคยใช้ลายเซ็นลักษณะนี้มาก่อนค่ะ
เดี๋ยวดูลายเซ็นดิ ซวยเลยว่าไงต่อว่าไปเลย นี่ ไม่ใช่ของหมอ หมอยินดีให้เอาข้อมูลนี้ออกมาเปิดเผยได้ถูกไหมหยก
ค่ะในส่วนของข้อเท็จจริงค่ะ สามารถให้ตรวจสอบได้ค่ะพี่พุทธ
นั่นก็หมายความว่าเอกสารใบนี้ที่ผู้ชายได้รับถูกทำปลอมขึ้นมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นเอกสารแบบเป็นใบกระดาษเลยใช่ไหมหยก ไม่ที่ผู้ชายได้รับมาที่ผู้ชายได้รับมารับมาจากไหน
ที่ผู้ชาย ที่ ที่ผู้ชายได้รับมาจะเป็นรูปภาพค่ะ
อ๋อรูปภาพ
ใช่เขาก็นำรูปภาพไปเปิดให้คุณหมอดู
เป็นรูปภาพส่งทางไลน์เหรอ
ตัวผู้ชายเนี่ยส่งรูปภาพมาให้เรา
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าภาพเนี้ยเขาได้รับเหมือนทำนองว่า
เป็นกระดาษ
มาเสียบไว้
เป็นกระดาษมาให้ไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าผู้ชายส่งรูปมาทางไลน์
อ่า ใช่
แต่ผู้ชายเนี่ยได้กระดาษใบนี้กับมือเอง
อืม
แล้วกระดาษใบนี้มันก็ระบุชื่อผู้หญิง
อืม
แล้วก็ระบุชื่อผู้ชายแล้วผู้หญิงก็เอากระดาษใบนี้เพื่อจะมาบอกว่าฉันท้องและอาจจะมาเอาเงินเขาหรือไม่ ตายแล้วเว้ยคราวนี้ นี่ฮะ โอ้โห แต่ก็อย่างที่บอกที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ด้วย
ครับ
นี่ฮะ
ถูกต้อง แล้วจริงๆวันนี้ก็คือนอกจากโรงพยาบาลวิภาวดีมันมีอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วย
ยังไม่ต้องเอ่ยชื่ออันนี้
อันนี้ยังไม่เอ่ยชื่อ
มีอีกใบหนึ่งอีกนะฮะ
วันนี้น้องหยกไปมาด้วยครับ น้องหยกไปที่โรงพยาบาลที่2มาด้วย
โรงพยาบาลที่สองว่ายังไงหยก
โรงพยาบาลที่สองก็ยืนยันค่ะว่าเป็นเอกสารปลอมแน่นอนค่ะพี่พุทธ
อ้าว แล้วมันจะเหลือความจริงอะไรบ้างวะเนี่ยชีวิต นี่ฮะ โอ้โห โรงพยาบาลที่หนึ่งใส่ชื่อผู้หญิงเลย
ครับ
แล้วใส่ชื่อผู้ชาย
อืม
ที่ตัวเองอยากให้เป็นพ่อ
ครับ
แล้วก็บอกว่ามีความสัมพันธ์ตรวจมาแล้วแต่โรงพยาบาลที่หนึ่งก็คือวิภาวดี
อืม วิภาวดีครับ
เท็จยืนยันกับช่อง8นี่คือเอกสารเท็จ หมอยืนยันว่าเท็จทั้งหมดโรงพยาบาลที่สองหยกก็เอาไปเปิดให้ดูก็ปรากฏก็เท็จอีกเหมือนกัน
อืม
ยก
ค่ะ
เห็นบอกว่าหยกนิดนึงมันมีข้อมูลนิดนึงบอกว่าเห็นบอกผู้บริหารเจ้าของโรงพยาบาลทราบเรื่องแล้วใช่ไหมโรงพยาบาล2อ่ะ
นอนยังเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรามีการ สอบถามแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดเลยค่ะ ผู้บริหารก็เลยทราบเรื่องด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรที่เหลือยังไม่ต้องเล่าให้กฎหมายมันไปจัดการ เพราะวันนี้ต้องบอกก่อนนะที่เราทำเรื่องนี้บังเอิญผมเห็นหัวกระดาษแล้วผมมันไม่ได้เปิดดูผมเห็นหัวกระดาษผมว่าเอ๊ะ คือผมเนี่ยถ้าใครพูดความจริงเนี่ยผมจบผมยืนยันนะผมจบแล้วที่เหลือก็ไปว่ากันแต่ถ้าใครโกหกเนี่ย ก็พูดกันตามตรงผมก็ตามจนพิสูจน์ให้เจอ และทั้งหมดนี้เนี่ยดันเจอจริงๆหมอตัวจริงโรงพยาบาลผู้บริหารตัวจริง เช็คระบบสารระบบ ทั้งหมดไม่มีคนนี้เข้ามาเลย ไม่มีคนนี้เข้ามา ท้องด้วย
ครับ
และประเด็นก็คือทำไมกล้าทำเอกสารเรื่องนี้ประเด็นคือการทำเท็จนะฮะเอกสารเท็จนะฮะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้นะหยกเนาะ
ค่ะพี่พุทธ
จ้าหยกจ้าหวัดดีจ้าขอบใจจ้าขอบใจจ้า
ค่ะขอบ
จ้า เล่าให้เร็วๆ กลับไปนอนกันดีกว่า เอ๊ะเรามีอะไรต้องเปิดป่าวะไอ้
ก็
อ๋อนี่ไงคุณหมอคุณหมอ
ประมาณนี้ ใช่มีข้อมูล
คุณหมอ
เดี๋ยวเปิดให้
เปิดให้ดูหน่อย ตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้นะ
ขออนุญาตนะอันนี้ฝากบอกคุณหมอผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ ผมยืนยันว่าโรงพยาบาลท่านดีมากบริการดีมากและขอบคุณมากๆที่พูดความจริงกับสังคมให้ข้อมูลอันเป็นจริงกับสังคมผมเชื่อว่าใครก็ตามที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่ซึ่งผมไม่รู้นะว่าใครไม่ได้ระบุด้วยนะว่าใครแต่ใครที่ทำเรื่องนี้อยู่สุดท้ายจุดจบคือต้องไปคุกนะฮะ ต้องไปคุกจะบอกครั้งแรกครั้งที่สองอย่าลืมนะมันต่างกรรมต่างวาระใบที่หนึ่งคือโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
และมันมีใบสองอีกฮะมันไปโรงพยาบาลสองอีก เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลยืนยัน เอกสารฉบับนี้ ถูกทำปลอมขึ้นมาครับ เรายังนึกในใจบอกโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ย คือผมไม่นึกอะว่าคนเรา มันจะแบบ มาไกลขนาดนี้ ก็ เดี๋ยวให้เขาไป พิสูจน์ซึ่งก็โรงพยาบาลยืนยันแล้ว นะเอาตามนี้นะฮะ นี่ เปิดให้หมดก่อนฝันหวานเลยค่ะคืออะไรไม่เข้าใจเปิดให้หมดก่อนคืออะไร ไม่เข้าใจ
เมื่อกี้เขานึกว่าเราจะไปแล้วมั้งเขาบอกเขามี
อ๋อ พอแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตนะขอโทษจริงๆนะครับทุกท่านที่ถัก YouTube เนี่ยนะผมว่าคน YouTube ไม่รู้รออยู่ป่ะขอโทษนะแล้วก็ทาง TikTok ที่หมื่นกว่าคนที่กำลังนั่งดูไลฟ์มันตัดของมันเองนะเดี๋ยวพยายามจะไปหาทำให้มันแบบให้มันดีขึ้นให้มันเสถียรขึ้น ทำก็ไม่เป็นซะด้วยทำก็ไม่เป็นด้วยโง่ๆกันอยู่เนี่ยนะนั่งงงกันอยู่ 2-3 คนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ใครสอนบอกเลยนะส่งมา inbox มานะว่าเปิดสอน ขอไปเรียนหน่อยนะฮะขอไปเรียนหน่อยนะฮะ นางไม่สลด เรื่องอะไรผมไม่ได้คุยถึงใครเลยผมคุยถึงคาปิบาร่า เรื่องอะไรนี่กำลังคุยสารคดีสัตว์โลกกันอยู่นะเนี่ยฮะกำลังอยากคุยเรื่องสารคดีสัตว์โลกเนี่ยฮะ เอา 7,000 กว่าคน เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ไม่นอนเหมือนกันนะนอนเนาะ ขอบคุณนะครับเอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวขอเวลาไปปรับปรุงระบบหน่อยนะ ทำไม่เป็นเลยนี่ฮะ ไม่เป็นไรครับ กรรมคือการกระทำ แล้วการกระทำนี้จะต้องไปยุติที่ศาลและการกระทำครั้งนี้ผมไม่รู้ด้วยนะโรงพยาบาลดังจะฟ้องเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่ มันไม่ใช่แค่คุกเอกสารเท็จนะ มันไม่ใช่แค่นี้นะ แล้วนี่ยังไม่นับรวมอันอื่นอีกนะ บอกได้คำเดียวว่างานนี้ ถ้าพูดไม่จริงเนี่ยมีกระอักนะฮะมีกระอักเลยแหละนี่ พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์แล้วครับเดี๋ยวขอไปปรับปรุงให้แบบให้มันพร้อมก่อนนะ ขอบคุณนะ ปิดแล้วเนาะ นี่ อ่ะปิดดิ อ่ะปิดเลยพอแล้วงงมากไม่รู้ไลฟ์ทางไหนแล้วงงแล้วตอนนี้ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับ